สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้อง เจอกันตั้งแต่เช้าเลยครับผม ออกมาเกี่ยวหญ้าให้งัวครับพี่น้อง ผมละเอา นกมานำครับผม เอาเจ้าแสนออกมาครับผม โอ้พี่น้องนกขันสนั่นเลยครับอยู่โซนเนี่ยครับ บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ครับออกมาหน้าคนเฝ้าหน้าครับผม พาผู้เฒ่ามาเกี่ยวเขาไอ้มาเกี่ยวหญ้าให้งัวนำครับผม ครับพี่น้องผมแซมพะเนียดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนพี่น้องขออนุญาตเอานกไปขึ้นก่อนครับ นี่ครับมันจะขึ้นโน้นให้นี่ พูดอะ นกขันสนั่นเลยพี่น้อง โอ้ สนั่นหวั่นไหวเลยครับ ขออนุญาตก่อนพี่น้องขออนุญาตเอานกไปขึ้นก่อนครับผม ตามเบิ้งว่าสิมีหมานบ่ สิไปเกี่ยวหญ้าน้ำครับ <laughs> โดนแล้วครับพี่น้อง ไปห้องนี่ครับผม นี่พาขึ้นไปใส่ดอนโน้นให้นะครับ บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้อง โอ้เขาตะละงามอยู่เลยนะเขาไหม คักเขาว่าตะละ เขาใส่ได้เลยตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับผู้เฒ่าเกี่ยวหญ้าอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมเอานกไปใส่ก่อนครับพี่น้อง เอานกไปใส่แล้วก็สิเอามาเกี่ยวหญ้าซอยผู้เฒ่าครับ ลองเบิ่งเนาะครับว่ามันสิหมานหรือบ่หมาน นะครับขันบ่เจ้าแสนแต่ว่าก็สิเล่นอยู่ล่ะ แต่ว่าหางานนกป่าเขาตีก็คือว่า มีหมาน นะครับ พูดล่ะ โอ้พูดล่ะครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับ คุณตีตะไลขึ้น ตีตะไลขึ้น ตีตะไลขึ้น คู่ใส่กัน คู่ใส่กันแล้วคู่ใส่กันแล้ว คุณไล่ตีกันพี่น้องคุณ เฮ้ยผมจะใส่นี่ครับ ผมจะใส่ต้นนี้ครับพี่น้อง อ้าวใจเย็นใจเย็น นี่ครับใส่ตัวนี้พี่น้อง ใส่ตัวนี้บ่วะ ตัวนี้ คือคักเขาอะโพด พูดล่ะครับพี่น้องฟังเสียง โอเคครับ นี่ละใส่นี่ละพี่น้อง ใส่ตัวนี้ละครับ ขออนุญาตก่อนเด้อครับผม ขออนุญาตก่อนพี่น้อง นี่ครับผมใส่ต้นนี้ครับ นี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัวครับ ต้นไผ่นี่ผมเอาเจ้าแสนใส่นี่ครับผม เอาครับลองเบิ่งครับพี่น้อง ถอยก่อน นกหลายครับ พี่น้อง ผมเอาเจ้าแสนใส่ดอนนี่ครับที่แรกว่าจะเข้าไปใส่โน่นให้นะครับ แต่ว่าคัน นกสองตัวหนึ่งมันไล่กันอยู่ ต้นไผ่นะครับ ก็เลยเอาแสนใส่ต้นนี้ครับเนี่ยใส่ต้นน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้อง สีเขาร่วมบ่ คือเหียกสองสามคำคือเงียบบูเจ้าแสน ตื่นนกปลาบ่ไหวดิมันหลายคักครับ โอ้นกหลายครับ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับผมพูน ปลาบักฮุงครับผม ปลาบักฮุงปลาบักฮุงปลาบักหอยไปสั่นนะครับ บ่อปลา ครับ นี่ มีนกตัวหนึ่งสั่นว่า นกอันนี้อิหยังบน บินพามๆอยู่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยนกติดด่างครับผม ติดด่าง ดูล่ะแดงจริงๆโอ้ยนกใหม่ๆอยู่ครับนกติดด่าง ตัวหนึ่งเราเลี้ยงไว้ครับผมน่าเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวรอเบิ้งพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ้งครับ ว่าสิหมานบ่ ผมอยากไปเกี่ยวหญ้าก่อนพี่น้อง เกี่ยวหญ้าให้งัวนำครับผมออกมาเล่นทง โอ้บรรยากาศยามเช้าสุดยอดเลยครับ เรียกอยู่ครับเรียกอยู่ครับ ตัวสีรวมบ่ ปลายังแน่ตะละ
ปลาดุกกับปลาตะเพียน
โอ้
ลงไป
น้ำนี่ดึงมาจากข้างล่างครับพี่น้องมีแผงโซลาร์เซลล์ครับผม แผงโซลาร์เซลล์ดึงขึ้นมา ใส่ถ้อยใส่สาใหญ่นี่ครับ ปลามันท่านตัวใหญ่ตัวนี่
ปลาตำปูมือปูตีนนี่ ปลาตะเพียน
ครับ
ปลาดุก
หน้าทึ่ง ปลาตะเพียนมาดิ
ปลาตะเพียนปลาดุก นั่นเนี่ย
น้ำมัน ไหลว่าขาดเลยเห็นบ่
บ่นี่มันบ่ทันแห้งสิเลย
เอ้
ถ้ามันแดดแดดแห้งไปแห้งไหลแห้ง
ครับหน้าผู้เราเฝ้าหน้าครับ <laughs> จำเป็นพอล่ะครับ <laughs> เอิ้นหน้าในสักครับแต่ว่านั่นกับพอคือเก่าครับผม รถไถเจ้าอีหยังคือยุงสัน
รถไถสวน
ฮะ
รถไถสวนจอดในทั่ว ก็ได้เรียกหมองจอด ก็ได้เรียกหมองจอดแล้วก็ไถจอดหันว่าคนอยู่กับนี่
มันมีหนูบ่ตะละ
บ่
มิดเลยมันบ่ งามอยู่เขา
โอ้ยปล่อยสิบ่ได้เกี่ยวกัน
เขาสัตว์ขึ้นงามเลยวะ
มาสี่เที่ยสามเที่ย
บรรยากาศดีพี่น้อง มาอยู่จั่งซี้เราก็อยากมาอยู่บ้านแหล้วพี่ เหมาะเหมาะเหมาะ
ลงไปไกลอยู่เดียว ลงไปไกล
ใส่เจ้าตักด่างไว้ใส่
โอ้ย
ใส่ดอนไว้ ได้โดนไปนกดินพังๆ
มันบ่ถึงขั้นถึงเดือนดอก
<laughs> แม่นอยู่ดอก เจ้าคัดเลี้ยงไว้
ตัวนี้
เอานั่นไปเลย
ไล่งามเด้ตัวนี้ไล่งาม
มันธรรมดาล่ะมันบ่ทันได้นั่น
ตัวหนึ่งกลัวใส่กรงใส่กรงเหล็กไว้
ครับ
กูไปหอยกับไผ่
ครับ
วันนี้ไปอะไรมาอีกกูก็ไปหอยอีกได้สามตัว
เออ
นกเขาใหญ่เบิด
เออ
ก็ให้ใหญ่กินน้ำสองสิล่ะบัดนี้ออกมาบัดนี้แต่ ตายหมดเลย
นกหลายอีหลีว่าแต่ละ ขันแตกโพบๆอยู่
บัดนี้ ได้อีกสองตัว
อืม
ได้นกเขาไฟห้าตัว
อืม
วันนี้น้องชายเลยมาเอาไปเลี้ยง
อืม
วันนี้ได้ไหมวันนี้ บักร้องมาเห็นโอ้ย เดี๋ยวจะขายเลยจะขายเลยมักไล่มันไล่งามดีว่าจังว่า
อืม
เลี้ยงได้3 มื้อ
ตายอีก
ขันก็ก็อยู่เอ้า
นกมันหลาย นกหลายอีหลี
เริ่มขันขันโอ้ขันมึงมามันเท่าขันก่อนมันขันอยู่เท่า
ขันยืนบ่มื้อเช้า
ขัน
เสียงหยังเสียงกลางหรือเสียงน้อย
เสียงน้อย
เสียงน้อย
นี่นั่งอยู่นี่ทั้งกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่นี่สองกุ๊ก
นี่
ขันทุกมือตัวนกกินรอเนี่ย
ครับ
กินขันรอมันก็มา
แม่นอยู่ มีตำรวจมากวนบ่
บ่มีผู้ใด
พันมีเนาะก็สิน่าเกี่ยวเขาแล้วล่ะ ผมว่าเนี่ย
หนาเกี่ยวเขาแล้วพุ่นล่ะ มันสิเป็นหนาเกี่ยวเขาแล้วโห
แม่นน่าเกี่ยวเขาแล้วล่ะ
มีคนมา หนานี้มีคนมาดอก
หน้านี้บ่ค่อยมีคนมาครับ แต่ว่าก็สิทางบ้านเฮามีแต่ตำรวจเนาะตลาดเนาะ มีตำรวจมี ข้าราชการแหน่ทหารแหน่ครับเพิ่นมาเล่นครับผมมาว่างมาเล่น เล่นโคก อยู่ไฮ่นี่ ก็หลาย
โอ้ย อยู่ตอนนั้น
ขึ้นไปเทิงนี่
โอ้ยหลายอย่าง มันบ่ติดด่างกูสิ มันลงมากินน้ำอยู่เลยให้น้ำบินขึ้นมันติดด่างเลย
ครับ
ผมบ่ติด
กล้าเขาตีวะเนาะไกลหนทางเนาะ มันนกขมขันอยู่
เขาวันนั้น
เอารอเบิ่งครับพี่น้องขออนุญาตไปเกี่ยวหญ้าก่อนครับผม เกี่ยวหญ้าก่อน นั่นขันแล้วแต่ละ พี่น้องเมื่อกี้นี่รวมต้นคือบินออกลงไตนะครับ ผม บินลงนี่ครับผม รวมต้นแล้วเมื่อกี้นี่ เกี่ยวหญ้าไปน้ำครับพี่น้อง เกี่ยวหญ้าไปน้ำ ครับเกี่ยวหญ้าอยู่สั้นบนนะครับ แล้วก็ฟังนกไปน้ำ ครับตัวนึงบินไป เถียงกันอยู่ครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวหญ้าจังน้อยก่อนครับ เกี่ยวหญ้าให้แล้วจังว่าสิไปนั่งฟังเบิ่ง โอ้นกหลายแห้ง ครับพี่น้องขออนุญาตเกี่ยวหญ้าให้มันแล้วก่อนครับว้า นั่นเด้ ผมเกี่ยวหญ้าแล้วครับพี่น้อง ผู้เฒ่าว่านกยานนกป้าว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิพยายามเบิ่งครับเพราะมันคู่แล้วรอบนึงเด้ ครับ โอ้ผักอันนี้แหมตะละ หูเสือเนี่ย กินกับลาบได้ดิเนี่ย
ได้เนาะบ่มี
บ่มีลาบ ลาบปลา
เอามาครับบางคนสมมติบอกครับ
โอ้โหครับผมโอ้ น้องเอ้ย ส่งทั่วประเทศเด้อครับข้างคาไผอยากได้อ่ะ <laughs> ส่งทั่วประเทศครับพี่น้อง <laughs> โอ้ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีสดใสครับพี่น้องแน่นอนครับ เอา หมูหุ้งหน่อยหน่วยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวสิไปยามเบิ้งนกน้ำพี่น้อง ผมเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้ว คือว่าล่ะครับว่า <laughs> ซ้ำเอามันมาออกมานั่นน้ำพอ
มาเที่ยว
มาเที่ยว ครับ มันก็หองก็มาบ้านได้มือเดียว แต่ว่าก็บ่แน่ครับผมเพราะว่ามันบ่ได้เห็นโตครับเดี๋ยวจะไป จอบเบิ้งครับจักน้อยพี่น้องครับบรรยากาศครับสายแล้วล่ะครับเริ่มสายแล้วล่ะ แต่ว่าข้างขามายังมือครับเนี่ยมานอนอยู่นี่เลยนี่ นอนซื้อแนวมาเฮ็ดกินแซ่บๆครับอยู่โน่นเหมือนครับโน่นทั้งโน่นไฮครับผม เนาะ นี่เป็นหน้าโคกครับผม หน้าโคก หน้าดอนครับผม แต่ว่าเงียบผู้เฒ่าว่าเฮ้ยนกว่าขันนั่นว่าขันไหน หอบหญ้าใส่รถอีกโอเคครับผม เดี๋ยวเอาของขึ้นรถไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปยามเบิ้งนก ตะลายังนะ
ปลาช่อนน้อย
ได้ครับ อยู่ในถุงปุ๋ยละ โอ้ปลาคอหน่อยครับพี่น้องตรงสิ่งบ่เนี่ย หากินโอ้ มีอย่างเอียนตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่ง โอ้คอหน่อยต้มเนาะต้มใส่บกกอกเลยพอดีได้ซ้ำ โอ้มันเป็นปลาคอหรือเป็นโอ้ปลาคอ
คอ น้อย
ต้มซ้ำเนี่ยสุดยอดเลย คืออ้วนดีแต่ว่าตะละ
บนเถอะ เดือนหาแล้วมันเห็นเมียนมันสั่ง
เออเนาะเนี่ยครับสางเนี่ย เจอแท้ครับสงกรานต์ ป่ามันแก่นมองเนี่ย
ตาย
ตายว่าเป็นยัง นี่ครับซ้ำนี่ก็แล้วง่ายแล้วพี่น้อง นี่ครับ ซ้ำนี่ก็แล้วง่ายแล้ว
ตาย
โอ้ โอ้
ไม่มีอย่างไร
นี่ เดี๋ยวของขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปยามนกครับ ผู้เฒ่าเอาเนี่ยครับเนี่ย เขาหยาไปงัวครับ เดี๋ยวนี้ไปกินก่อน เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปยามนกน้ำกันเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวผมไปยามนกก่อน สองกุก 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 พี่น้อง ผมใส่ไว้ประมาณชั่วโมงนิดๆนี่แหละครับ เป็นคู่ใส่กันอยู่รอบนึงนี่ เป็นไง เงียบเลย คือเงียบแต่พี่น้อง โอ้ยคอนโกโดอยู่ คือคู่ใส่กันอยู่วะ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้ เอาครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเอานกลงก่อนครับ ที่ได้เข้าบ้านครับผม มีเวลา2 ชั่วโมงนะครับ ออกมาแต่เช้า ยังนั่นนี่ครับพี่น้อง นี่โตกันอยู่ในสองกุกนี่ครับนี่ นี่ บินออกจากนี้ เอาครับขออนุญาตไปเอานกลงโอ้นกไหลครับผม บินไปบินมา ครับ มีเวลาส่ำนี้ครับพี่น้อง จะได้ไปเฮ็ดเวียกอีกครับผม ไปบ้านงานเขาเจ้าอีกเนาะครับ เอาครับผม จังใดก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับ นะครับรับชมครับผม มื้อนี้ก็ซ้ำมาเที่ยวหน้าครับผมเอาเจ้าแสนออกมาลองน้ำ โอ้แต่ว่ายอมรับว่านกหลายอีหลีครับพี่น้อง นกหลายอีหลีครับโอเคครับคลิปนี้ซ้ำนี้ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง